สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าผู้ใดรอตำละมื้อแลงกดติดตามไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าสรุปลางว่าสั่นจ้าจากแนวทางของแอดทอนพารวยว่าสั่นเนาะค่ะเนาะแอดทอนตำราพารวยว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสรุปลางแลน7เนาะค่ะแอดทอนงวดนี้เนาะ70 72 74ว่าสั่นเน้นๆก็คือ74ชุดเดียวแขนๆว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดทอนตำราพารวยเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางของแอดทอนก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเก็ตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า10เลขขายดีงวดที่วันที่16กันยาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องเลขขายดีอันดับหนึ่งก็คือ 96 72 67 85 78เนาะจ้ะ แล้วก็25 97 29 86 และ61เนาะค่ะพี่น้องเนาะ61น่าจะขายดีกับ96เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคู่โตดบนแนวทางของแอดมาลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะคู่โตดบนแอดมาลีเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า4 47 73 48 83 49 และ 93เนาะจ้ะจากแนวทางคู่โตดบนของแอดมาลีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่น10บนว่าสั่น10หน่วยข้างเทิงเนาะจ้ะเด่น10หน่วยข้างบน ใบนี้เพิ่นบอกว่า3064ว่าสั่นเพิ่นเลยมาจับชนกันในเฮาเบิงเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า ชนกัน หลายๆสูตรชนกันอยู่ข้างบนอยู่ที่0กับ3เด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดสตางค์เราว่าเนาะจ้ะเราจับให้เฮาอย่างดีเพิ่นบอกว่า3สูตร2สูตรชนกันอยู่ที่2 0กับ3เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางคำชะโนดตังเนาะค่ะพี่น้องคะจากแนวทางคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าข้างล่าง27ว่าสั่นเนาะจาก3ตัวบนคือ364ว่าสั่นจากแนวทางของทีมงานคำชะโนดตังหรือว่าคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับของเทพบันลือ งวดนี้เพิ่นดับมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง ดับหน่วยล่าง 8 เนาะจ้ะ ดับล่างใบแรก 2 กับ 4 เนาะจ้ะ ใบที่ 2 026 ใบที่ 3 026 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใบที่ 4 2 กับ 6 ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าน่าทนๆ ก็น่าจะเป็น 2 เนาะจ้ะ เพราะว่า 3 ใบชนกันอยู่ที่ 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทาง 2 กับ 6 เนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ อันนี้คือแนวทางเลขดับล่างของเทพบันลือ เพิ่นมาหลายสูตรเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าดับล่างตัวเดียวยังไม่มาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะ อาจารย์นอตตี้ ตำลาวงวดที่แล้วอาจารย์นอตตี้บ่เข้าเนาะจ้ะ หลายๆ อาจารย์บ่เข้า เข้าแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ เข้าสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ เนี่ยอาจารย์นอตตี้เพิ่นบอกว่าข้างเทิงแล่น 6 เนาะจ้ะ ฟัน 65 650 ว่าซั่น เน้นๆ 65 60 และ 50 แต่ว่ายายไพศรีฝันว่ามีเขาเจ้าบอกเลขว่า ข้างบนมี 0 เนาะค่ะ ข้างล่างมี 3 กับ 7 เขาเจ้าบอกแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอายุคนที่เพิ่นตายเพิ่นมาบอกอะ 54 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มชาวไร่ว่าซั่นพี่น้องจ้า หนุ่มชาวไร่เพิ่นบอกว่า เพิ่นเน้น 6 มาเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่า 61 63 64 65 67 69 93 94 95 96 97 98 ว่าซั่น เน้นที่สุดก็คือ 61 97 และ 67 เนาะค่ะ เนาะ จากแนวทางหนุ่มชาวไร่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนวัดใจว่าซั่น หน่วยบนวัดใจตัวเดียวแคนๆ ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้า หน่วยบนตัวเดียวก็คือ 5 ว่าซั่น 5 มาหลักหน่วยว่าซั่นจ้าพี่น้อง 5 อะไรเอ่ย จวดจ้าดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมีหลัก 10 ดีเนาะจ้า หลักหน่วยมาแล้วค่ะ หน่วยบนตัวเดียวคือ 5 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ รัฐบาลไทยจากแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะค่ะ แอดไทยลีลาลาวบอกว่าวิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่า 96 06 16 95 59 50 52 เนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวกันเพิ่นกัน 72 ว่าซั่น สามตัวเพิ่นมี 896 816 852 796 716 752 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดไทยลีลา ชุด 3 ตัวและ 2 ตัวบนล่างของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นอาจารย์ยุทธนาพารวยงวดนี้เด่น 715 เนาะจ้ะ ข้างเทิงเด่น 7 คู่โตดบนคือ 7 เนาะจ้ะเนาะ 7 กับ 5 เนาะ เพิ่นก็ให้มา 875 715 528 เนาะจ้ะ คู่โตดบนเพิ่นก็สิเป็น 15 25 75 85 87 เนาะจ้ะ ข้างล่างเด่น 6 ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง 6 กับ 8 ว่าซั่น 36 86 65 และ 89 จากแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขแล่นของตี๋เล็กเนาะค่ะ ผู้ใดรอแนวทางเลขแล่นตี๋เล็กเนาะค่ะ วิ่งล่างตัวเดียวแค้นๆ งวดที่แล้ววิ่ง 9 หลุดเนาะค่ะ บ่เอา บ่เข้า บ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าแล่น 2 ล่างว่าซั่นจ้ะ แคปหน้าจอแล้วบ่น้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขหลวงพ่อเนาะจ้า เลขหลวงพ่องวดนี้เพิ่นบอกว่า 463 ว่าซั่น ผู้ใดมักแนวทางเลขหลวงพ่อแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าทดลองงวดนี้งวดแรกว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมา สูตรเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮามาตามต่อ เฮามาลองเบิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ลงให้เฮาเบิ่งงวดนี้งวดแรก แต่เพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 332 เนาะจ้า เลขหกคู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มามี 827 867 816 927 967 และ 916 เนาะค่ะ จากแนวทางชุด 3 ตัวบนตรงๆ เนาะค่ะ พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ ยายไพศรีก็บ่ได้รู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องก็เพิ่นบอกว่าทดลองงวดแรกว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุป 2 ตัวล่างของเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าแนวนี้ 2 ตัวล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 26 กับ 96 ว่าซั่น ตัวรองก็สิเป็น 32 34 และ 36 36 มีขีดเส้นใต้ไว้อีกอันหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลายมือคล้ายๆ เจ๊พรมากเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่งบน 9 ว่าซั่น ลองตามเบิ่งว่าซั่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าแนวนี้ 919 918 แล้วก็ 19 กับ 18 เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 9 มาแน่นอน ลายมือคล้ายเจ๊พรค่ะ มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ เลขเจ๊พรเพิ่นมาสองใบเนาะค่ะพี่น้อง ยายไพศรีก็ลงให้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของคนสุราษฎร์ของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือของแท้เนาะจ้ะ คนสุราษฎร์เนาะจ้ะเนาะ ของแท้ เพิ่นบอกว่าแนวนี้ เพิ่นบอกว่า มาเบิ่งเพิ่นเนาะจ้ะ สามตัวบนคือ 285 829 529 288 สองตัวเทิงเพิ่น 85 82 29 52 และ 88 เนาะจ้ะ ข้างล่างเพิ่นเป็น ข้างล่างเพิ่นเป็น 52 56 62 66 55 22 เนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางคนสุราษฎร์ของแท้แน่นอนเนาะจ้ะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า